แพทย์หญิงศศิธรสิริมหาราช จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบบอร์ด Neuromed จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มาทำงานที่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเพิ่มเติมนะคะ การเรียนที่หลากหลาย นำมาสู่มุมมองที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็มากำหนดรูปแบบในการทำงานที่หลากหลายค่ะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่เข้าร่วมงาน ในทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเชิงรุกในการสอบสวนโรค การคัดกรอง การรักษาผู้ป่วยอาการน้อย อาการปานกลาง และร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการเปิด ไอ ซี ยู ความดันลบ เพื่อรองรับผู้ป่วยวิกฤตโควิด แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ไปช่วยงานที่ Hospital ของกรมการแพทย์ ช่วยที่ศูนย์วัคซีนบางซื่อ เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด ปัจจัยที่ทำให้งานสำเร็จก็น่าจะเป็นจากการที่องค์กรสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเป็นการตอบสนองต่อทิศทางและนโยบายของกรมการแพทย์ในการที่จะดูแลผู้ป่วย และนำไปสู่ระดับปฏิบัติ ผู้ร่วมงานทุกคนเป็นทีมเวิร์กที่ดี การไม่นำกรอบหรืออุปสรรคมากำหนดวิธีทำงาน จะทำให้เรามีอิสระในทางความคิดในการสร้างสรรค์งาน แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือการดำเนินชีวิต น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นนายตนเองหรือ mastery ซึ่งทุกคนมีมุมที่ดีขึ้นอยู่ว่าเราจะมองมุมไหน และนำมุมที่ดีนั้นมาเป็นต้นแบบ ทุกคนสามารถเป็นต้นแบบได้ค่ะ หวังว่าจะได้ทำงานสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อองค์กร โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ กรมการแพทย์ และประชาชน ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเปี่ยมลาภแสงสายันนะคะ เป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒินะคะ จากสถาบันโรคทรวงอกนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรมปอดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารของกรมการแพทย์นะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวกรมการแพทย์นะคะ ที่ให้ได้เป็นบุคคลต้นแบบในหัวข้อ originality นะคะ ในแง่ของเชิงความคิดสร้างสรรค์นะคะ ตรงจุดนี้ก็ต้องขอบคุณสถาบันโรคทรวงอกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ช่วยทำให้ นำความรู้นะคะ ที่เรามีอยู่ค่ะ มาประยุกต์นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกว่าในแง่ของการจัดการอากาศเนี่ยค่ะ สมัยก่อนเราอาจจะมีความคิดว่าอุ้ยทุกอย่างควรจะอยู่ในห้องเนกาทีฟอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หลังจากที่มีการ ใช้ความรู้นะคะ มาประยุกต์ทำให้เรามีโอกาสได้มาถึงวันนี้ค่ะ ที่จะมีแบบหรือว่ามีขอบหรือโครงการนะคะ ที่จะใช้ในแง่ของการ ประเมินเรื่องของอากาศนะคะ นอกจากนั้นสถาบันเองก็ยังให้โอกาสในแง่ของการพัฒนาของเรื่องของอายุรกรรมปอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนไข้ถุงลมโป่งพองแบบใหม่ๆ เช่นการทำ medical lung reduction นะคะ การดูคนไข้โควิด ซึ่งมีการพัฒนานะคะ มีการปรับเปลี่ยนยานะคะต่างๆไปนะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องขอบคุณน้องๆพี่ๆนะคะของกลุ่มงานอายุรกรรมปอดนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าพยาบาล ในฐานะที่ดูแลโควิดมานะคะ ก็ต้อง ให้กำลังใจบุคลากรนิดนึงนะคะ บุคลากรทุกท่านเนี่ยคงต้องสู้กันต่อไปนะคะ การนำความรู้ใหม่ๆมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะการปรับเปลี่ยนแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยยังไงก็สามารถที่จะเอามาพัฒนาหรือปรับปรุงได้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวเองนี่คิดว่าจะมุ่งมั่นต่อไปนะคะ ในแง่ของการที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นไปตามคำนิยามของกรมนะคะ ที่บอกว่า the best for all นะคะ for the most นะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวันเพ็ญใจประทุมนะคะ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ในการที่มีรางวัล People Center หรือรางวัลใส่ใจในประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้ตัวดิฉันเองนะคะ ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการพอดีเลยนะคะ ก็เป็นความที่ภาคภูมิใจมากนะคะ ในการทำงานที่ยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะ ในช่วงระหว่างที่ได้ทำงานมานะคะ เวลาที่เราทำงานกับประชาชนเนี่ย แล้วก็ผู้ป่วยและญาติเนี่ย เราจะมีความภาคภูมิใจในระหว่างนั้นตลอดมาอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับรางวัลที่ได้ในวันนี้ เป็นรางวัลที่คนอื่นมองเห็นเรานะคะ มันก็เลยเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นในส่วนของผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จแค่ตัวคนเดียวนะคะ ผู้ร่วมงานทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนบริการภารกิจด้านการพยาบาล หรือว่า ตัวสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีเองนะคะ ก็มีส่วนในการที่จะร่วมคิดร่วมทำกัน มิฉะนั้นแล้วเนี่ยผลงานก็จะไม่สำเร็จนะคะ มันก็ยิ่งเป็นความภาคภูมิใจว่าในการที่เราทำงาน เราไม่ได้อยู่ในตัวคนเดียวนะคะ เราทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็เลยอยากมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ในครั้งนี้ มันก็เลยเป็นความภาคภูมิใจที่มีความรู้สึกจากภายในออกมาจริงๆนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนภสร รังสีเวโรจน์ รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบตามค่านิยมกรมการแพทย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดสิบ ปี คนดีกรมการแพทย์ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการแพทย์ ท่านรองอธิบดี คณะผู้บริหารกรมการแพทย์ ท่านผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ทุกคน สามสิบเจ็ด ปีในการรับราชการและเป็นข้าราชการของกรมการแพทย์ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ดิฉันมีความสำนึกและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าดิฉันจะปฏิบัติหน้าที่ตามที่รับมอบหมายอย่างดีที่สุด ไม่ว่าในฐานะผู้ปฏิบัติงานให้การพยาบาล ดิฉันคิดอยู่เสมอว่าผู้ป่วยเป็นเสมือนญาติ ทำให้เวลาปฏิบัติงานมีความสุข ไม่เหนื่อยหน่ายหรือท้อ เมื่อดิฉันมีโอกาสเป็นผู้นำทางการพยาบาล จะคอยให้กำลังใจน้องๆพยาบาลทุกคนให้ปฏิบัติตามกรอบวิชาชีพ เอาใจใส่ มีความเอื้ออาทรต่อผู้ป่วยและญาติ ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ดิฉันจึงกระทำตนเป็นตัวอย่างแก่น้องๆ ดิฉันมีโอกาสได้รับรางวัลต่างๆ เช่น พยาบาลดีเด่นจากสภาการพยาบาล บุคคลดีเด่นด้านการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดจากสำนักงานปปส ผู้บริหารการพยาบาลดีเด่นจากสมาคมบริหารการพยาบาล ศิษย์เก่าดีเด่น เพชรดีศรีพยาบาลมช ข้าราชการพลเรือนดีเด่นของกรมการแพทย์ และพยาบาลดีเด่นของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งรางวัลต่างๆที่ได้รับครั้งนี้ นอกจากความรู้ความสามารถแล้ว ความมีน้ำใจ เอื้ออาทร และความถ่อมตนอ่อนน้อม ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อความสำเร็จทั้งสิ้น ดิฉันภาคภูมิใจและคิดว่ารางวัลนี้เป็นของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนายแพทย์สุชาติ หาญชัยวิบูลย์กุล นายแพทย์ทรงคุณวุฒิ รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพ สถาบันประสาทวิทยา ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารกรมการแพทย์ทุกท่าน ที่ได้กรุณาคัดเลือกให้ผมเป็นบุคลากรต้นแบบ ค่านิยมกรมการแพทย์ Determination for the Nation พร้อมนำระดับชาติ และผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยา และพี่น้องทีมงาน ชาวสถาบันประสาทวิทยาและกรมการแพทย์ทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนผม และสถาบันประสาทวิทยาให้เป็นผู้นำทางด้านประสาทวิทยาของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการพัฒนาระบบบริการและรักษาโรคหลอดเลือดสมองของประเทศให้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามกระผมขอสัญญาว่า นับแต่นี้ไปก็จะทำการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องต่อไป ให้สมกับปณิธานของกรมการแพทย์ที่ว่าทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สการบุญนาคผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบพระคุณคณะกรรมการนะครับที่คัดเลือกบุคคลต้นแบบงาน แปดสิบ ปีกรมการแพทย์ในครั้งนี้ที่ให้โอกาสดีๆกับผมนะครับ จากการที่ได้ทำงานร่วมกับเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับโครงการพิเศษในการจัดซื้อยาแทนสปสช.นะครับเรื่องของผู้สูงอายุและก็สุดท้ายก็คือเรื่องของมะเร็งที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับที่คิดว่าสามารถมาเป็นบทเรียนนะครับในการที่จะทำให้การทำงานด้วยกันเป็นแบบเป็นเครือข่ายเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายร่วมกันก่อนนะครับเป้าหมายร่วมกันที่ดีที่สุดก็คือเป้าหมายเพื่อประชาชนและก็ผู้ป่วยแล้วก็ต้องทำการสื่อสารเป้าหมายนี้ให้ชัดเจนร่วมกันอันที่สองเลยเนี่ยคิดว่าการยอมรับความแตกต่างเรียนรู้ความแตกต่างของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนก็มีทั้งความแตกต่างในแง่ของบริบทรายบุคคลนะครับ background ชีวิตที่ไม่เหมือนกันการที่เรียนรู้และยอมรับกันเนี่ยครับจะทำให้เราทำงานร่วมกันได้ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่สามเลยนะครับก็คือต้องเข้าใจว่าแต่ละคนก็ต้องการการเป็นที่ยอมรับการที่มี position ในสังคมไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งนะครับเราก็จะต้องไม่ล่วงเกินกันก็จะทำให้เราทำงานร่วมกันได้ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นหลักยึดประจำใจอีกอันหนึ่งเลยคือคำสอนของท่านอธิบดีครับท่านสอนผมครับบอกว่าให้เราใช้ใจกับคนอื่นให้มากแล้วก็ใช้เหตุผลกับตัวเองให้เยอะซึ่งอันนี้ครับทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยราบรื่นได้จริงๆนะครับก็คิดว่านะครับอยากจะให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะครับที่มาทำงานร่วมกันนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับผมวันนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่เกิดจากภาคีเครือข่ายและเพื่อนร่วมงานทุกๆท่านที่ให้โอกาสผมในวันนี้จนได้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านและก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่านเช่นกันนะครับในการทำงานต่อไปเพื่อประชาชนและก็ประเทศชาติส่วนรวมครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ แพทย์หญิงปิยรัตน์ สันตรัตติวงศ์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้ากลุ่มงานกุมารเวชศาสตร์ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารและพวกเราชาวกรมการแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน จนได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบ ค่านิยมกรมการแพทย์ ในด้านความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ ดิฉันมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในการได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ ดิฉัน ปฏิบัติราชการในกรมการแพทย์มาเป็นเวลานาน เริ่มตั้งแต่สถาบันธัญรักษ์ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี และเมื่อจบการศึกษากุมารเวชศาสตร์ เฉพาะทางด้านโรคติดเชื้อในเด็กก็ได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เป็นเวลาร่วม สามสิบ ปี อย่างที่สองคือดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ผลงานต่างๆทางด้านวิชาการได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ดังที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารในต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบ ผลงาน นอกจากนี้ก็มีการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างไทยสหรัฐด้านสาธารณสุข ได้แก่โครงการการเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่ โครงการการดูแลรักษาผู้ป่วยเด็กติดเชื้อ เอช ไอ วี และปัจจุบันมีโครงการที่ร่วมกับกรมควบคุมโรคในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ รวมทั้งประเมินประสิทธิผลของวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การได้รับเกียรติในครั้งนี้ก็เป็นแรงผลักดันและเป็นกำลังใจให้กับดิฉันและทีมงาน ก็ขอสัญญาว่าจะไม่หยุดยั้งในการมุ่งมั่นพัฒนางาน และตั้งใจทำงานต่อไปสมดังปณิธานของกรมการแพทย์ที่ว่า เราจะทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ขอขอบพระคุณค่ะ